สวัสดีครับพบกับผมนะครับต้าวัชเรนครับ ที่เห็นด้านหน้าอยู่นี้ก็คือ อุปกรณ์หรือว่าชุดถ่ายรูป ในส่วนของ Canon นะฮะ ตัวกล้องก็จะเป็น Canon F1 นะฮะเป็น New F1 นะครับ แล้วก็ที่เห็นมลันเทนเทอร์อยู่นี่ก็คือเลนส์ อย่างที่บอกนะฮะคนที่เล่นกล้องฟิล์มจะรู้ดีว่า ถ้าคุณได้ก้าวเข้ามาเล่นกล้องฟิล์มแล้วเนี่ย มันไม่จบ แค่ตัวเดียวหรอกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้เอามาเพื่อที่จะมาอวดว่าผม รวยว่าผมมีนะ ทั้งหมดเนี้ยที่เห็นอยู่กองอยู่ตรงเนี้ย ผมซื้ออยู่แค่ตัว body นะครับ body ที่ผมซื้อเนี่ยเป็น body ที่ ซื้อจากเว็บมือสองของญี่ปุ่นนะครับ คือผมอยู่ที่โตยาม่า ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ พวกสินค้ามือสองของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็น Yahoo Japan Mercari หรือจะเป็นเว็บอื่นๆนะฮะที่ คุณผู้ชมรู้จักกันนะครับ ผมซื้อมาตัวนี้ body ตัวนี้สภาพก็ประมาณผมตีให้เลยว่าสภาพประมาณ 90% มีรอยถลอกบ้างนะครับนี้นะฮะ แต่ไม่ใช่รอยแบบรอยขีดรอยข่วนนะเป็นรอยถลอกนะเป็นสีถลอกก็จะเห็นสี ทองแดงของตัว body ก็ทำให้มีเสน่ห์ขึ้นมาตัว body นี้ 90-95% อ่ะผมตีให้เลยประมาณ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมซื้อ body มาในราคาประมาณสัก 7,000 บาท นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ body ทุกฟังก์ชันทำงานเต็มนะครับไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนเลนส์ที่เห็นอยู่นี้ตัวที่ใส่อยู่ในนี้ก็คือเลนส์50นะครับ ตัวนี้เป็น50 1.8 นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น28 2.8 นะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ tele 200นะครับ f4 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น35 105นะครับแล้วก็เป็น macro lens ด้วยนะครับถ่าย macro ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็น f เท่าไหร่เอ่ย f 3.5 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวยาวตัวนี้ก็คือ เลนส์300 มิลนะครับ300 มิล f 5.6 นะฮะ ตัวนี้คงไม่เหมาะกับถ่ายแสงน้อยๆนะฮะ เป็น เอาเข้าไปส่องสัตว์ในป่าน่าจะเหมาะนะ ทั้งหมดนี้คือเลนส์เมาส์ FD นะฮะเมาส์ FD ทั้งหมด เลนส์ทั้งหมดที่มีอยู่เนี้ย ผมไม่ได้ซื้อ นะครับ ผมได้รับมาจาก ญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งแฟนผมคุณตานะฮะไม่ใช่คุณตาให้มาแต่คุณยายให้มาเพราะคุณตาเสียไปแล้วคุณยายก็เลยบอกว่า เห็นเราชอบถ่ายรูปคุณยายก็บอกว่าไปเอาดิ ของไปดูดิของที่บ้านอ่ะกล้องที่บ้านมันมีอยู่หลาย มันมีเลนส์มีอะไรอยู่หลายอย่างลองไปเลือกดูตัวไหนใช้ได้ก็ไปเอามาใช้ซะแกก็บอกงี้นะครับ ผมก็เลยไปได้สมบัติตรงนี้มา แล้วก็จะมีของ นิคอนก็มีนะฮะ นิคอนก็จะมีเลนส์อยู่ประมาณสักเท่าๆนี้แหละฮะ มีเลนส์55มีเลนส์105นิคอนก็จะมีเยอะกว่านี้หน่อยนะแต่นิคอนจะมีทั้งเมาส์ non AI แล้วก็ AI นะครับ ซึ่งผมก็ใช้คู่กับ F2 นะฮะ FM2 ไม่ใช่ F2 FM2 นะครับ เวลาผมไปเที่ยวนะเอาแบบไปเที่ยวถ่ายรูปธรรมดาเนี่ยก็จะมีประมาณ50กับ28หรืออาจจะพกตัวนี้ไปด้วยเป็น105ตัวเนี้ยหนักนะ หนักแต่ ผมพกไปเวลาผมไปถ่าย macro ผมถ้าใช้ macro ผมจะใช้ตัวนี้ถ่ายคือตัวนี้มันจะมี macro นะ นี่ครับ ก็จะใช้ตัวนี้ ถ่าย macro พอเวลาเราถ่าย macro เราก็จะปรับซูมเข้ามาสุดทีนี้มาหมุนทางนี้แล้วก็เลื่อนตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วมันก็อยู่ที่ macro เวลาปรับโฟกัสมันก็จะโฟกัสได้เฉพาะ macro ตรงนี้นะครับ ทุกตัวที่เห็นเนี่ยสภาพชิ้นเลนสวยมากนะครับ คือคุณตาเขาเก็บไว้ดีมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่ ตัว300ให้ดูนะ จริงๆวันนี้ถ้าแดดดีๆผมพุ่งตรงนะเพราะแดดแสงดีผมจะออกไปถ่ายนะผมอยากไปถ่ายผมอยากไป test พวกเลนพวกเนี้ย พวกเลน tele พวกเนี้ย เวลาใส่ก็ไม่ยากนะฮะเนี่ย mark สีแดง mark สีแดงกล้อง mark สีแดง เลนให้มันตรงกันนะ แต่เลน tele พวกนี้ต้องระวังหน่อยนะเวลาใส่อย่าฝืนนะต้องดูดีๆนะครับเพราะว่ามันยาวเวลาเราใส่เราต้องจับดีๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวมันจะไปขัดกันนะฮะ เนี่ยพอใส่มาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นฮูดนะฮะ เกือบฟุตนะอ่ะ <laughs> โอ้โหนี่ถือว่า อลังการมากเลยนะฮะเนี่ย นี่คือแบบไปถึงนู่นเลยนะฮะผมว่าน้ำหนักมันไม่เท่าไหร่นะ ตัวเลนส์ตัวเนี้ยไม่หนักมากนะครับ ไม่ถึงกับหนักมาก ยังพอถือได้นะครับ แต่ถ้าจะถ่ายจริงๆก็น่าจะเป็นการตั้งขามากกว่าเนาะ อันนี้อาจจะเป็นเฉพาะกิจบางครั้งที่จะอยากจะไปถ่ายนกถ่ายหนูถ่ายอะไรเงี้ยแต่ผมว่าตัวเนี้ย ตัว 200 ตัวเนี้ย ไม่ยาว เรียกว่าเป็น200ที่ กระทัดรัดดีฮะ tele 200 ตัวนี้ก็มี hood เหมือนกันนะเลื่อนออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย เป็น hood แต่ตัวนี้มันจะได้ F4 ผมว่าตัวเนี้ยกำลังดี ผมพูดตรงนะเปรียบเทียบกับ ตัวนี้อ่ะ เนี่ยเท่ากันเลยฮะ แต่น้ำหนักตัวนี้หนักกว่าตัวนี้เบากว่าแต่พูดถึงว่าตัวนี้มันจะได้ macro แต่ตัวนี้มันก็คือมันได้ระยะ tele 200 ซึ่ง มันไม่หนักมากมันกำลังเหมาะมือ แล้วก็คุณภาพเลนส์ก็สวยด้วยนะครับ นี่คือของที่มีอยู่บางส่วนเอามารีวิวให้กันดูนะครับจริงๆคืออย่างที่บอกนะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่เมืองไทยสนใจอยากจะได้สินค้ามือสองเป็นกล้องมือสองของญี่ปุ่นนะเป็นกล้องฟิล์ม นะฮะรุ่นไหนก็ได้นะที่ท่านสนใจอยากจะได้มาเป็นเจ้าของ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้าถ่ายจากเลนส์ตัวไหน ถ้าได้ใช้เลนส์พวก tele พวกนี้นะฮะเดี๋ยวจะเอาภาพ มาลงในเพจให้ดูนะฮะก็อย่าลืมนะเข้าไปติดตาม กดถูกใจที่เพจ ถ่ายจากฟิล์มนะครับ ทาง Facebook Fanpage นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับหรือจะติดตามในช่อง YouTube ช่องนี้ก็ได้นะครับ Intera Media นะครับกับ EP ถ่ายจากฟิล์มนะครับฝากติดตาม ทุกๆช่องทางด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ